โอ้โห อุ้ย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 
เอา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 
อุ้ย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 ไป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  โอ้
เป่าน้ำปลา
โอ้โอ้มือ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 
โอ้โห
โอ้หมานเถอะ
ปลาตองปลาตอง
โอ้
ตัวที่สองแล้วพี่น้อง
อืม โอ
โอ้
้
นี่พี่น้องวังหันปลดแล้วแล้วจ้ะ ได้ปลากระแยงได้สิบตัวพอดีปลาขาวน้อยได้สองตัวจ้ะ
ปลามก ปลาน้อยมันปลาเสี่ยมปลานาง
ปลาหน้า
ปลานาง ปลาปิ้ง แล้วก็ปลาลาบพี่น้อง <laughs> แกง ตัวน้อย
เบิ่งนั่นล่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ เขาเจ้ามาตึกก่อนแล้ว <laughs> จอดรถถือหม่องเขาเจ้าเอาบักหอยขึ้นมากวางไว้พอดี
ตึกว่างัน
เอ้าตึกไปวังหันล่ะบักหอยยังอ้าปากอยู่
เอา มา สวัสดีพี่น้องสวัสดีสู่ผู้สุวรรณมื้อนี้ก็ มาหว่านแหคือเก่าบ่ได้หว่านโดนแล้วพี่น้องบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อนะครับ <laughs> บ่รู้ว่าสิมานบ่ห้อยเพิ่นตึกบ่หั่น <laughs> ไปรุ่นนำกันครับ
<laughs> ไปรุ่นเอาปลาซุ่มไม้เฮา
โอ้เหมือน
<laughs> ฝนตกมันมึนเด้ ฝนตกวังแรงหันพี่น้อง
น้ำคือคุณแต่
เอาน้ำคือคุณเฮียโอ้คนปั่นปล่อยลงจากหน้าแม่อ้าย เขาเจ้าฟานเข่าแม่
อืม
คุณจนเป็นสีโอวัลตินใส่นมหลายๆ
ใส่เปลี่ยนใส่กระไดไหมได้มั้ง
โอ้
เห็นบ่เห็นบ่
สายถัก อืม
บ่มีหมู เป็นเด้เขาเจ้าตึกไปแล้ว
<laughs>
<laughs> เขาเจ้าตึกไปแล้วเป็นเด้หิมานบ่ มีหยังได้หยังมาคือยังวืดวืดวืดมา
จักเป็นตาไม้ลายให้ โอ้ยหอยแม่มาโพดแท้
เอ ง
สมพ่อแม่นเขาเจ้าปาดอ้าย
เฮ้ยบักหอย
ปาดสมพ่อแม่นเขาเจ้าเอาไปกองไว้กระดอกกระเดีย
โอ้ยเหมือน
ว้าจักสิมีปลาบ่มีปลาเด้อน่ะเห็นปลาขี้เดือดตัวนึง
โอ้บักหอยแม่
<laughs> บักหอย โอ
เออ้
ยมาโพดแท้
ไป
หุ่นห้อยเหมือน <laughs> ไปขึ้นไป ย่างลงไปเลย ทึกออกไปไกลๆพุ่น
เป็นน้ำ บด นั่นเป็นไงวะ
ระวังยากเนาะโอ้ยมึน ป่ามันอยู่ในป่า ปลาเขาเขาสุนปลาเอ้าปลาอิหยังแล่นออกไป
ยังล่ะ นี่นี่ขาวๆอยู่นั่นปลายังขาวยัง
ปลาอะไรบุ
ยังวะ
เว่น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 อยู่บังหัน
ยังบ่หรอ
นั่นเด้ ตะเพียนติ
อีเปียงอีตะเพียน
บ่แปงกับตะเพียนน่ะตะเพียนว่ามันตะเพียน
โอ้โอ้
อุ้ยหลายตัวอยู่เด้อพุ่นน่ะ
โอ้ไปไปกันเด้งเด้ง
กลับขึ้นไปหม้องหันนั่น นี่พี่น้อง ตะเพียนได้สามตัวรุ่นเดียวกันเลย
ขอปู ขอปูบังหันได้มา
ขอปูว่างั้น
โอ้น้ำเจอกับคุณเลย
คนเด้อหน้านี่มันคนปล่อยน้ำให้หน้าลง คนหว่านข้าวพี่น้อง
มารีวิว สายกระไดไม่ได้พี่น้อง <laughs> ของ
เอ้า ป้า หลีอยู่นี่เตะเหิง
โอ
มันต้องเคียนดีๆเธอ
้ นี่นี่มันต้องจุดนี่ห้อยเขาเจ้าว่ามันจุดสภาพมันของไง
มีไฟแช็กบ่ล่ะบัดนี้
บ่เออมีอยู่มีอยู่ ไปแช็กอยู่ในยาม ป่าอยู่ในอุ้มไม้เนาะ
<laughs> มันอยู่น้ำหญ้า
เป็นได้แถวนี้บ่ได้ตึกโดนเนาะ
มีอะไรไหม
นี่อยู่ ตัวน้อยนี่ เบิ่งขึ้นเบิ่งขึ้นไป นี่ตัวเดียวขอโล
ปลาหยังปลาคุยล่ามติ โอ้ปลาคุยล่าม
อืม เวลามีตัวเดียวขอโล
ตัวใหญ่อยู่
ฟังฟัง
ทางหกหกพี่น้อง ฝนตกมาถนนจืนรถเที่ยวบ่ค่อยได้คนเลยบ่ค่อยเที่ยวบาดนี้ หกล่ามออกมา ปลาคออยู่ในฝั่ง
โดดแล้ว
เอาเอา
โดดแล้ว แล้ว
ปลาหน่อยโดดย่องแยงย่องแยง อืมของอยู่ติทาง ก็ได้ ทำไมเป็นอีหยังอีหยัง
ยังบ่
ปลาหยังเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา เดี๋ยวเห็นอยู่ คือตะเพียนแท้นี่ไหมนี่ไหม เอาปลาซอยปลาพี่น้องปลาซอยไง
ตัวเดียวติ
จังวะคือมีแต่ปลาท่นแต่มื้อนี่
โอ
แต่ว่าบักห้อยนี่มือบ่เอามาคือโพดแท้
ปลาตัวเดียวมันนี่ไปไปไป
เอานี่พี่น้อง บาทนี่ถือขึ้นมาสามตัว โอ้อันนี้ปลาหยังเฮ้ย ปลาตะมองใหญ่ติปื๊ดตัวบักใหญ่นึง <laughs> นี่มองเป็นตะตึกบ่ หกแห้งพี่น้อง
วันผมยาว
ตึกลงไปแต่เทิงพี่จักสิควมไปซ้ำใด อือ
นี่ใหม่ เจ็บเจ็บเลย
เต็มเต็มเตเต็มเต็มไม่
บ่โดดยังยังยังให้เบิ่งแหน่ โอ้โห อุ้ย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 
เอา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 
อุ้ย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 ไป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 โอ้
เปล่าน้ำปลา
โอ้โอ้มือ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 
ปลาปลาตองตัวบักงามหนึ่ง นั่นบอกปลาตองเลยเนาะ โอ้ปลาตองอีหลีพี่น้อง นี่พี่น้องปลา ปลาตองตัวบักใหญ่ตัวละลาบพุ่นตัวนี้
สมบัติขวมปลาอยู่
ปลาเจสองตัวเอ้า
สมบัติ
มันอยู่พี่น้อง
สมบัติขวมปลาอยู่
อืม หกเนาะ
คนบวัน มาฐาน หอย
หอยหลายคัก วันนั้นจังกำขึ้นมาโลดวันนั้นจัง มาคูมันออกเอา
โอ้
ปาด มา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 ขึ้นมาอย่าจุ่มคักหลาย <laughs> ป่าเดี๋ยวเบิ่งคือมีแต่โตไปตลอดเถอะ
โอ้ปล่อยยังน้ำเนี่ย
อืม
โอ้ยบอก หายเลย
โอ้ป่า <laughs> ปลาเจ
อืม
อืมป่าปาดป่าเงียงหลายตัวนี่
หายยัง เออ
ปาดป่าเงียงป่าเงียง มุ้ยแม่นเบิดเลยส่วนหลายเพีย
อืม
ไว้อยู่ใต้นี่ก็แม่นเด้อเธอนั่น
อืม
โอ้มีแต่ป่าเงียงพี่น้อง แม่นหมดเลย ฮะมันอยู่พี่น้องบ้านนี่
ว่าบ่บอกหอยมันจะหามเลยสิเนาะ
<laughs> มันฟูขับน้ำอยู่ติ
อืม
เฮ้ยมีป่าบ่เอา
มาปลาไปยัง
โอ้ ป่านางตัวนั้นป่าเนื้ออ่อนพี่น้อง
ตัวเดียวพอรู้
ป่าเนื้ออ่อนอืม เฮ้ยบ่มีครูเนาะ
ตัวงามดิ
อืม
แสดงว่าห้อยคนลงไปวานกิน
อืม
ไม่ไกลกันจะมีปลาไหม
โอ้โห
โอ้หมานเถอะ
ปลาตองปลาตอง
โอ้
ตัวที่สองแล้วพี่น้อง
อืม โอ้ไปไปไปขึ้นไป
โอ้ หันบ่เขาเข้า
<laughs> มื้อนี้หมานปลาตอง
มันปลาตองพี่น้องมื้อนี้ตัวที่สองแล้วแต่ตัวน้อยก็ว่าหันจักหน่อยเนาะ
เออ งานป่า พี่น้องก็หอดเฮียนหอดซองเฮาแล้วมาสรุปผลงาน นี่ครับปลาตอง ปลาตองปลาตอง ได้สองลาบพุ่นละพี่น้องคันอยากกิน เพราะว่าเฮา เป็นของดิบเนาะเฮาลาบ ลาบสองเทียครับ นี่ก็ปลา ปลาปิ้งพี่น้อง ตัว ไข่ มันก็ คือว่าล่ะพี่น้องมัน ปลาบ่ค่อยถึก มันแตะคนบ่ค่อยหว่านครับ
ถือว่าหก
ทางน้ำข้างหนองนี่หก นี่ซุ่มปลาเนื้ออ่อนครับ ปลากระแยง ได้หลายตัวอยู่ได้แกงหนึ่ง ครับวันนี้ก็ได้ปลาแกง ปลาหมก ปลาน้อยมันปลาเสี่ยมปลานาง
ปาน่า
ปลานาง ปลาปิ้ง แล้วก็ปลาลาบพี่น้อง <laughs> แกง ตัวน้อยก็หมกตัวตัวขันอยากหมกอืม
แม่นได้หมกหนึ่งหนึ่งอยู่
อืม ทุ่มปิ้งกับปิ้งนี่ปลาตองกับลาบ โอ้ได้สี่เมนูเลยพี่น้อง
ได้หมกหนึ่งเลย
อืม สี่เมนูเอ้า
หมกใส่ผักกระแยงนะเนาะ
ก็ถือว่าพอได้อยู่พอกินพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินบ่ได้หลายกะ ได้ส่ำนี้ก็บ่ได้ ขี้ลายเนาะพี่น้องเนาะเอ้า ผลงานไว้พี่น้อง บ่ได้หว่านเหียนหลายมือแล้ว <laughs> หกตึงๆอยู่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ